อ่ะวันนี้บอลโลกรอบรองชนะเลิศอาร์เจนตินาเจอกับโครเอเชีย เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณนายวัวแห่งบ้านคลองสวนจะให้ใครเป็นผู้ชนะนี่ เราจะเอารูปให้บัวดูเมสซี่กับโมดริชเดี๋ยวมาดูกันมา บัว ตอนนี้ ตากล้องเข้ามาสิถ่ายนี่นะลูกนะนั่งลงนั่งลง
นั่ง คอย
วันนี้บอลโลกรู้ไหมลูกอาร์เจนเจอโครเอเชียนะนี่หนูดูนะนี่นะ
นั่งดู
อาร์เจนคือนี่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 ดูนี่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 เมสซี่นะนี่เมสซี่นะ อันนี้โมดริชนะโอเคตามนี้นะเมสซี่กับโมดริชนะ เมสซี่ สีเหลือง โมดริชสีส้ม ดูว่าพี่วัวจะให้ใครเป็นผู้ชนะสีเหลืองนี่เมสซี่นะ สีส้มเป็นโมดริชอาร์เจนเหลืองโครเอเชียส้ม ลุย
ไปกินเลยนะ ไป
อุ้ย
เรียบร้อย <laughs> ไม่มีลังเลเลย
อาร์เจนตินา จะเข้าชิงชนะเลิศในสายตาของคุณนายวัวนะจ๊ะ